สวนเอเดนรีสอร์ทที่พักราคาถูกใจกลางเมืองเชียงใหม่เหมาะสำหรับท่องเที่ยวสามารถจัดประชุมได้ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ยังมีคอนโดสำหรับพักระยะยาวพักยามเกษียณและมีการสอนการใช้ชีวิตชาวสวรรค์การบำบัดฝ่ายจิตวิญญาณติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด สอง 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 แปด แปด หรือ
Eden underscore Chiang Mai at hotmail dot com.
วันนี้เราก็จะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้ว จะพูดถึงเรื่องด้านจิตวิญญาณของมนุษย์ในทั้งโลกเลย ที่ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยมีสองอาณาจักร อาณาจักรพระเจ้าก็มีโลกเดียวคือคือโลกสวรรค์ แล้วก็อาณาจักรทางโลกทางโลกคืออาณาจักรของซาตานหรือของมนุษย์ก็มีอยู่สองโลก ก็คือโลกทางโลกและโลกนรก วันนี้ก็เราจะมาสอนต่อว่าวิธีการดูเนี่ยของโลกทางโลกกับโลกนรกเป็นยังไง ที่ว่าเราจะได้เจอว่ามนุษย์ทุกคนน่ะจะต้องมีพวกนี้อยู่ในตัวของทุกคน แล้วก็มนุษย์ทุกคนจะต้องอยู่ด้วยในสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้ทุกคน ก็จะพูดถึงเรื่องคู่นี้ที่มีความสำคัญอย่างมาก ก็คือพุทธศาสนาเรียกว่ามงคลสามสิบแปดประการ ข้อแรกเลยก็คือห้ามคบคนพาล เพราะคนพาลนี้จะพาไปหาผิด แล้วข้อที่สองก็คือให้คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ผมก็เลยเอาหัวข้อนี้ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก ต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนเลยว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะอยู่ในสถานะไหน หรือมีชีวิตอยู่ในลักษณะยังไง อย่างคบคนพาลเนี่ยแล้วก็คบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาให้เราเจริญเติบโตขึ้น ถ้าคบคนพาลมันก็จะพาให้เราเสื่อมหรือว่าเสื่อมถอยหรือการทำลาย ในพุทธกาลเขามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องคนพาล เขาก็บอกมีเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง ได้เจอคนพาล คนพาลเนี่ยทำลายทรัพย์สินหรือทำลายสิ่งที่เศรษฐีนี่มีอยู่ทั้งหมดเลย พร้อมทำลายทั้งชีวิตของเศรษฐีกับภรรยาเขาด้วย เหลือแต่ลูกชายเศรษฐี ลูกชายเศรษฐีก็เลยมองเข้าใจถึงชีวิตนี้ ก็เลยบอกว่าได้ออกบวช แต่ไม่ใช่ได้ออกบวชธรรมดานะ ได้ออกบวชแล้วไปอยู่อยู่ในสถานที่ทุรกันดารแบบขัดสนมากเลย เขาเอ่อลูกเศรษฐีเนี่ยบวชแล้วเนี่ยต้องประทังชีวิตด้วยการกินเปลือกไม้ ได้การกินเปลือกไม้คือกินอะไรอะไรเนี่ย คือไม่มีอาหารที่พอกินได้หรืออะไรเงี้ยดังนั้นน่ะมีกษัตริย์องค์หนึ่งที่พอรู้ข่าวหรือรู้เรื่องราวอันนี้ ก็มาหาลูกเศรษฐีที่เป็นนักบวช ว่าต้องการให้กษัตริย์ช่วยเหลืออะไรหรือสนับสนุนอะไรด้านอาหารด้านทรัพย์สินเงินทองเพื่อจะมาทำอะไรเงี้ย ปรารถนาอยากจะได้อะไร ลูกเศรษฐีก็ตอบว่าปรารถนาที่สำคัญที่สุดของชีวิตเลยเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ยก็คืออย่าได้เห็นคนพาล เขาบอกว่าเขาจะมีอยู่ในห้าข้อก็คือหมายถึงว่าข้อที่หนึ่งอย่าได้พบเห็นคนพาลเพราะเป็นเสนียด ของชีวิตคบคนพาลแล้วก็เป็นอันตราย สองอย่าได้ยินได้ฟังเรื่องของคนพาล เพราะมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสามอย่าไปอยู่ร่วมกับคนพาล เพราะคนพาลก็จะพาไปหาผิด สี่อย่าไปสนับสนุนหรือส่งเสริมให้คนพาล เพราะถ้าเราสนับสนุนช่วยเหลือคนพาลก็คือเราก็ผิดด้วย ในทำในสิ่งที่เลวร้ายหรือร่วมด้วยก็ห้าก็เรียกว่าอย่าให้จิตใจเราเนี่ยหลงไปรักคนพาลหรือหลงไป มีความเชื่อเขาหรือว่าเขาเรียกว่ามีใจให้กับคนพาลนะ เพราะถ้าเรามีใจให้กับคนพาลเราก็จะไปอยู่กับเขา ในที่สุด อันนี้ก็คือลูกเศรษฐีที่นักบวชก็อธิบายให้กษัตริย์ฟังว่าเออเนี่ย ห้าข้อนี่เขาปรารถนาที่สุดเพราะอยากได้เจอคนพาลเนี่ยถ้าไม่ได้เจอคนพาลนี่ไอ้ห้าข้อนี้ก็ไม่ได้นั่นไปใช่ไหม แล้วตอนนี้ลูกเศรษฐีหรือที่พระนักบวชเนี่ยก็อธิบายเพิ่มเติม อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าคนพาลเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง มีลักษณะยังไง ก็เศรษฐีก็บอกว่าก็ข้อที่หนึ่งคนพาลก็จะพาไปทำผิดหรือไปเส้นทางที่ผิดคือไปชักนำเส้นทางที่ผิดสองคนพาลชอบทำในสิ่งที่ไร้สาระหรือไม่ใช่หน้าที่ของตนเองหรือว่าอะไรเราเรียกคำภาษาพื้นเมืองก็เหมือนกับเสือกทำสิ่งที่ไม่ใช่ในหน้าที่เรียกว่าทำนอกเหนือหน้าที่หรือความรับผิดชอบของตนเองก็สี่คือคนพาลเนี่ยจะเห็นผิดเป็นชอบแล้วก็เห็นเห็นชอบเป็นผิดคือเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงาม พวกนี้ก็คืออะไรพวกนี้ก็จะขยันทำหรือทำให้มากขึ้น หรือใช้พลังทั้งหมดทำเลยต่อมาก็คือแบบว่าเห็นทางชอบเป็นผิดเห็นสิ่งที่ดีงามความถูกต้องแต่พวกนี้เห็นว่า ไม่ถูกต้องไม่ดีอ่ะพวกนี้ก็ก็จะไม่กระทำคุณความหมายก็คือสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาจะทำมากขึ้น แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามเขาก็จะไม่ทำเนี่ย ดังนั้นเราก็จะสามารถสรุปผลได้ว่าเขาคือผลยังไงข้อที่ห้าข้อสุดท้ายก็คือคนพาลเนี่ยไม่อยู่ในกฎเกณฑ์กติกา ไม่มีระเบียบวินัยหรือว่ากฎเกณฑ์อะไร ดังนั้นพวกคนพาลเนี่ยส่วนมากก็จะไม่มาตามกฎกติกาหรือกฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์หมายถึงว่าคนที่ทำงานเก่งหรือทำงานดีก็เลื่อนชั้นเลื่อนอะไรเลื่อนตำแหน่งเรื่องอะไรแต่พวกเนี้ยก็เรียกว่าบางทีเอาหน้า ผู้มีอำนาจหน่อย คือคือเรียกว่าลักลอบเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ คือไปเลียแข้งเลียขาเพื่อจะให้ได้ขึ้นฐานะอะไร คุณก็ดูได้ว่าลักษณะของคนพาลก็คือพวกพวกกลุ่มนี้เนี่ย ในตรงข้ามกับของบัณฑิตเนี่ย บัณฑิตเนี่ยก็จะมีตรงข้ามกับ คนพาลทั้งหมดเลย อย่างยกตัวอย่างว่า บัณฑิตเนี่ยขอให้เราได้เจอ ได้เห็นเป็นบุญกุศลเป็นมงคลกับชีวิตอย่างเงี้ยหรือเราได้ยินได้ฟังเขาสอนหรือได้อะไรก็เป็นมงคลกับชีวิต เออข้อที่สามก็คือเราได้ไปอยู่ร่วมกับเขาเราก็จะเป็นมงคล เป็นบัณฑิตไปเหมือนกับเขา ไปอยู่ร่วมกับเขาหรือว่าเราสนับสนุนบัณฑิต ก็แสดงว่าเราสนับสนุนคนที่ดี หรือเรามีใจมีความเชื่อมีใจให้กับบัณฑิตเนี่ย แสดงว่าเราก็แนวโน้มไปทางที่ถูกต้องหรือทางดี อันนี้ก็คือก็คือเรื่องของคู่ของบัณฑิตกับคนพาล บัณฑิตคนพาลนี่มันมีอยู่ตรงไหน ก็บัณฑิตกับคนพาลก็มีอยู่ในในตัวมนุษย์ทุกคน แต่ในตัวมนุษย์ทุกคน ก็คือจิตวิญญาณ มนุษย์ทุกคนมีจิตวิญญาณก็จะมีจิตใจกับมีสมอง จิตใจก็เป็นเปรียบเหมือนแม่ สมองก็เหมือนพ่อเป็นเจ้าของชีวิตเป็นผู้สั่งการทั้งหมด แล้วทุกคนก็มีร่างกายร่างกายเป็นผู้รับคำสั่งแล้วมากระทำแล้วก็เป็นกรรม แล้วก็คือผลผลิตผลผลิตถ้าทางบวกก็คือเป็นทางบัณฑิตถ้าผลทางลบก็จะเป็นไปทางคนพาลยังเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสังคมบัณฑิตหรืออยู่ในประเทศที่คนพาล ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าในสิบปีเนี่ยเราประเทศนี้เราถอยหลังหรือเรายากจนลงหรือเราอยู่ด้วยความลำบากมากขึ้นเราก็สามารถจะรู้ได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศนี้เป็นยังไง ก็ยกตัวอย่างว่านี่แหละคือลักษณะของจากที่เราดูผลเนี่ยที่ที่ทำไมถึงถึงอย่างนี้เพราะว่าจิตวิญญาณของผู้หลักผู้ใหญ่ของผู้บริหารประเทศก็คือจิตวิญญาณของประเทศ ดังนั้นเราก็รู้ว่าถ้าจิตวิญญาณของผู้บริผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารประเทศไปทางนี้ประเทศก็จะดึงไปทางนี้ อันนี้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ทุกคนไหม แล้วก็เราก็ อันนี้ความให้ความรู้เกี่ยวกับว่าเราจะได้อ่านฝ่ายจิตวิญญาณของตัวตนเราเอง ว่าตัวตนเรามีจิตวิญญาณเป็นยังไงเพื่อเราจะระมัดระวังหรือมีการความคิดในการใช้ชีวิตของตัวเอง ให้ถูกต้องมีความดีงามให้มีเป็นประโยชน์อันนี้ก็คือเราก็จะได้อ่านชีวิตเขาเรียกว่าจิตวิญญาณ ปัจจุบันที่เขาสอนจิตวิญญาณเนี่ยเขาสอนอยู่ในทางเขาเรียกว่า เอ สอง แต่ของจิตวิญญาณทางศาสนามีตั้งแต่ เอ สอง เอ สาม เอ สาม เอ สี่ แล้วก็ เอ สี่ เนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิญญาณ คือสรุปผลออกมาอย่างนั้น ดังนั้นวันนี้ที่เราพูดเรื่อง คู่ของบัณฑิตกับเนี่ยเป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณที่มีความสำคัญสูงสุด ดังนั้นก็คือวันนี้ก็ให้ให้ความรู้ว่าถ้าทุกคนสามารถอ่านจิตวิญญาณของ ตัวเราเอง สามารถอ่านจิตวิญญาณของลูกหลาน หรือให้สามารถอ่านจิตวิญญาณของผู้ที่อยู่ในสังคมร่วมกันคือเราสามารถเข้าใจถึงจิตวิญญาณแล้วก็เรียนรู้ได้ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่ ศาสนาพระศาสดานี้เป็นผู้สอนทั้งหมด อันนี้คือโลกทางโลกกับโลกนรกนี่โลกทางโลกนี่โลกนรกอันนี้คือโลกสวรรค์ พระเจ้าหรือพระศาสดาสอนคือเส้นทางของ ของของศาสนาดังนั้นวิญญาณถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็คือสิ่งที่ดีงามหรือสวยงามความถูกต้อง สิ่งที่เลวร้ายหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ทำลายประโยชน์ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ดีงามความถูกต้องแล้วก็มีความบริสุทธิ์ ถ้าเส้นทางนี้ก็คือหมายถึงการกระทำของคุณน่ะทุกๆคนเขาจะมีได้รับ ส่วนแบ่งด้วย แต่ถ้าอยู่ทางโลกนี้ คนไหนทำก็คนนั้นได้รับอย่างคุณทำคุณก็ได้รับครอบครัวอยู่ที่นั่นครอบครัวคุณก็ได้รับ องค์กรของคุณก็องค์กรได้รับ แต่อันนี้ คือได้รับหมดทุกคนจนถึง ได้รับในระดับโลกเลย โลกเรียกว่าเขาเรียกว่าโลกแห่งสันติสุขโลกแห่งสวรรค์ โลกแห่งสมบูรณ์พูนสุข วันนี้ก็จะขอจบ วิชาการสอนเพียงแค่นี้ ก็หวังว่าวิชานี้ก็ทุกคนก็จะได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือความดีงามทุกอย่าง ก็ให้ทุกคนได้นำไปวิเคราะห์ แล้วก็คิดดูในสิ่งที่วันนี้สอนเพื่อสิ่งนั้นน่ะที่คุณถ้าคุณฟังแล้วเข้าใจเนี่ยสิ่งนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์มหาศาลให้กับคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ